สวัสดีครับผม วันนี้ได้มาอีกคันครับผม รถสวยเก่าเก็บครับ Er6d เขาเรียกว่า อี อาร์ ตัวตัวแรกเลยนะครับโฉมแรก เครื่องทนมากนะครับตัวนี้ เนี่ยครับลูกค้าเก่าเก็บนะไม่ค่อยได้ใช้แค่สองหมื่นกว่าโล รถบ้านมือเดียวครับผม สีเดิมนะครับ สีเดิมเนี่ยครับ เครื่องอะไรดียังใสอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เป็นรถเก่าเก็บนะครับ รถคันนี้ปีห้าสี่สิงหาห้าสี่ครับผม รถปีห้าสี่นะครับ รถบ้านมือเดียวด้วยครับผม อันนี้สีเดิมนะครับ สีเดิมจากห้างเลยครับ ไม่ได้ทำสี รถไม่เคยล้มไม่เคยชนอะไรเลยครับ ไม่มีรอยอะไรเลย มีรอยขูดๆขีดๆนิดๆหน่อยๆครับ ระบบ abs ก็ยังทำงานได้ดีเลยนะครับ ตรวจสอบให้หมด จานดิสก็ยังหนาอยู่นะครับ ยางก็หนานะครับ แต่มีแตกลายงาครับ รถสวยเก่าเก็บก็แบบ ซื้อไปก็ไปเปลี่ยนใหม่จะดีมาก เนี่ยครับ ท่อเทอร์ก็ยังสวยเลยไม่ไม่มีสนิมเลยครับ เนี่ยครับหนึ่งในร้อยเลยนะครับผมพวกนี้ หายากครับ คนที่ชอบแบบ ย้อนยุคเก่าๆนี่ก็ซื้อไปได้เลย ราคาถูกมากครับตอนนี้เครื่องดีศูนย์ดีขี่ปล่อยมือนิ่งเลยนะครับ เนี่ยเครื่อง ยังสวยใสอยู่เลยเครื่องเนี่ยครับ ซูมให้ดูเลยครับ เครื่องดีศูนย์ดีท่อเดิมไม่ได้ผ่านะครับครับผมเนี่ยโช้คเดิม ก็ยังดีนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมเบาะก็ยังดีสภาพครับผมทุกอย่างเดิมๆจากห้างเลยนะครับ เก็บรักษาดีมากจอดในบ้าน สีก็เลยยังสวยใสอยู่ เนี่ยจานดิสก็ยังสวยอยู่ ยังดีอยู่ ยังหนาอยู่ไม่ใช่สวย ดอกยางก็ยังเยอะยางหลัง แต่ก็สภาพยางก็มีแตกลายงานนิดหนึ่งแต่ก็พอได้อยู่นะยางหลังนี้ทำท้ายสั้นมานะครับ รถป้ายกทมครับผมป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับผมเครื่องดีศูนย์ดีตรวจสอบให้หมดเรียบร้อย โซ่สเตอร์นี่ก็เยอะอยู่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับนะครับขาตั้งพักเท้าอะไรก็ยังดีอยู่ ไม่มีสนิมไม่มีฉีกแตกหักไม่มีนะครับ เครื่องฝั่งนี้ก็ยังนะครับ ดูไม่ดู ก็ยังใสอยู่ไม่มีรั่วไม่มีซึม แห้งๆโช้คหน้าก็ยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูไมค์นะครับ ถังน้ำมันเนี่ยครับเนี่ยครับ ยังสวยใสอยู่เลยไม่มีบุบไม่มี กระสีกระเทาะไม่มีนะครับสีก็ไม่ซีดด้วย ไม้ตอนนี้ เดี๋ยวมันมือมัวนี่เนี่ยมันมืดๆนี่ ไม่ทำไม สองสองห้า สองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเอาเข้าไปใกล้ๆเลย เห็นชัดทำไมมันสะท้อนอย่างนี้ สองหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไม่ก็งงเหมือนกันทำไมมันเป็นอย่างนี้อาสตาร์ทดูเนี่ยสตาร์ทเครื่องแน่นๆเลยนะครับผม เครื่องดีศูนย์ดี ปีก่อนขายกันหกหมื่นแปดพันนะครับคันนี้ แต่ตอนนี้ปีใหม่เอามาล้างสต็อกนะครับ ขายถูกๆไปเลยนะครับผมห้าหมื่นห้า ใครสนใจก็โทรมาเลยนะครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า รถบ้านสภาพดีมากสวยเก่าเก็บครับผมเล่มเขียวชุดโอน ครบนะครับ โอนภาษี พฤษในสิงหา หกห้าครับผมภาษีขาดนะครับ และจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ครับ